ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมทนายถาวรประทุมทองช่องถาวร Lawyer นะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกับท่านสมาชิกแบบสบายๆเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมเดินทางจากสมุทรปราการมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อมาร่วมงาน มงคลสมรส ของคู่บ่าวสาวนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับผมก็ขออำนวย อวยพร นะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้จงปกปักรักษา และคุ้มครอง พี่น้องที่เป็นสมาชิก ช่องถาวร Lawyer และพี่น้องชาวไทยและชาวโลกทุกท่าน ขอให้ท่านจงประสบ แต่ความสุขความเจริญนะครับมีอายุวรรณะสุขะภาระ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ตลอดปีและตลอดไป นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับข้อคิดสะกิดใจ เกี่ยวกับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับซึ่งบางท่านก็มีความจำเป็นที่จะเดินทางไปต่างจังหวัด ไปเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องหรือไปเฉลิมฉลอง ปีใหม่ ในปี 2565 และต้อนรับปี 2566 เป็นต้นนะครับ ก่อนเดินทาง ก็ขอฝากนะครับ ท่านทั้งหลายต้องสำรวจ อุปกรณ์ต่างๆของรถยนต์นะครับจะเป็นการ เรื่องเบรกเรื่องห้ามล้อของรถ เรื่องสภาพ ตัวถังของรถนะครับ แข็งแรงหรือไม่นะครับโดยเฉพาะ เรื่องการประกัน วินาศภัยหรือว่าประกันอุบัติเหตุนะครับจะเป็นภาคบังคับหรือภาคสมัครใจ ก็ต้องตรวจสอบว่า มีครบถ้วนหรือไม่หรือหมดอายุการใช้งานหรือไม่นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ หากเกิด เหตุการณ์ขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ช่วยคุ้มครองนะครับจะเกี่ยวกับ การ ขนย้ายรถหรือการ รักษา พยาบาลหรือค่าชดเชยอะไรต่างๆเกี่ยวกับผู้ที่ได้รับความเสียหายจากการเกิดอุบัติเหตุนั้น นะครับอันนี้ก็ ต้องฝากเป็นกรณีพิเศษด้วย นะครับ เพราะว่าอุบัติเหตุนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ทีนี้ในกรณีถ้ามัน เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับเฉพาะหน้าเราควรจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับอันนี้ ถ้าหากอยู่ที่เปลี่ยว นะครับเกิดขึ้นในระหว่างทางนะครับก็ต้อง ถ้ามีโทรศัพท์ก็ต้อง โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแล ความปลอดภัยตามถนนหนทางหรือว่า เป็นเต็นท์ที่คอยให้บริการตามจุดต่างๆเช่น จุดคอยให้บริการตามอำเภอจังหวัด หรือว่าเจ้าหน้าที่ของส่วนกลาง หรือว่าเกี่ยวกับมูลนิธิ ต่างๆนะครับที่จะให้ความช่วยเหลือ ในการเข้ามา ระงับเหตุหรือว่าเข้ามาช่วยเหลือในกรณีถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้น ถ้ากรณีถ้าเกิดว่ามี ประกันภัย มีประกันอุบัติเหตุนะครับ อันดับแรกนะครับท่านต้อง แจ้งบริษัทประกันภัยให้เข้ามาตรวจสอบ นะครับหรือว่าจะมา ดู เคลมเรื่องค่าเสียหาย ในกรณีที่เกิด ประสบอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนกันกรณีนี้นะครับ ท่านเองก็จะต้องมี นะครับ พยานหลักฐาน รถคู่กรณีว่าใครผิดใครถูก ที่มาที่ไปนะครับว่าใครอยู่ ในช่องจราจรที่ถูกหรือว่าใคร เป็นคนผิดนะครับอันนี้ถ้ามีกล้องก็ต้องบันทึกภาพไว้ ในขณะที่รถ จอดอยู่ หรือในขณะที่รถ เข้ามาเฉี่ยวชนหรือว่ามีพยานบุคคล พยานเอกสาร เหล่านี้เป็นต้นนะครับ โดยเฉพาะ พยานที่เป็นภาพถ่ายกล้องหน้ารถ อันนี้ก็สามารถที่จะ บ่งบอกเส้นทางการเดินทางของรถ ว่าท่านมาซ้ายไปขวา หรือว่าใครจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใครมาเส้นตรง เช่นหรือว่าทางเอกทางโทเหล่านี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพยานหลักฐานช่วยทาง เจ้าพนักงานผู้เข้ามา ตรวจสอบหรือระงับเหตุหรือว่าช่วยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่เข้ามาตรวจสถานที่เกิดเหตุจะได้บันทึก ปากคำไว้เป็นหลักฐานนะครับ ฉะนั้นตรงนี้นะครับเหตุเกิด นะครับเหตุเกิดภายในเขต ท้องที่หรือว่าสน.ใดสน.หนึ่งก็สน.ที่อยู่ในเขต รับผิดชอบหรือที่เกิดอุบัติเหตุจะเป็นสน.ที่รับผิดชอบ ในกรณีที่เกิดเหตุขึ้นนะครับอันนั้นท่านก็ต้องแจ้งให้ตรง กับสภ.เจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบอยู่ว่ามันอยู่ในเขตของอำเภอไหนสภ.ไหน หรือว่าทางมูลนิธิต่างๆนะครับ เบอร์มูลนิธิแจ้งเหตุนะครับหรือว่ารถฉุกเฉินรถพยาบาลเหล่านี้เป็นต้นในกรณีที่มีบุคคล ได้รับบาดเจ็บจากการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ฉะนั้นตรงนี้นะครับหากเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อท่านแจ้งไป ที่บริษัทประกันหรือว่าแจ้งไปที่191นะครับ เกิดเหตุด่วนเหตุร้ายขึ้นนะครับท่านไม่ทราบ ว่าจะแจ้งไปที่สภ.นี้ ท่านไม่ทราบเบอร์ท่านสามารถที่จะแจ้งไป191ยิงตรงไปที่191ทางเจ้าหน้าที่191ก็จะยิงตรงมาที่สายตรวจหรือว่าสภ.ที่อยู่ใกล้เคียง ในสถานที่เกิดเหตุนั่นเองนะครับ ทีนี้เกี่ยวกับพรบ.คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ นะครับอันนี้ก็ จะเป็นเรื่องของ สำนัก ทะเบียน คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถกลางนะครับอาจจะเป็นคนเข้ามา ดูแลค่าเสียหายเบื้องต้นนะครับนอกจากบริษัทประกันภัยภาคสมัครใจ นอกจากภาคสมัครใจแล้วนะครับถ้ามันค่าเสียหายที่เกิน กว่า ค่ารักษา พยาบาลที่เกิดขึ้นนอกจาก บริษัทประกันภัยภาคสมัครใจก็พรบคุ้มครองจากรถภาค บังคับนะครับ ทีนี้ในค่าเสียหายต่างๆนะครับ รถคันไหนผิดคันไหนถูก นะครับคันที่ไปชนไปผิดพรบคุ้มครอง ผู้ประสบภัยจากรถ อีกคันหนึ่งจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ นอกจากนั้นนะครับในการขับขี่นะครับท่านจะต้องไม่ดื่มสุรายาเสพติดหรือของมึนเมา หรือว่าใบขับขี่ท่านก็ต้องมีให้ครบถ้วนในการขับรถนะครับ หาก ใบขับขี่ท่านไม่มี นะครับอันนี้ก็จะมีปัญหาตามมาได้นะครับวันนี้ ก็ สมควรแก่เวลานะครับก็ขออำนวยอวยพรให้ท่าน โชคดี ตลอดปีและตลอดไป สวัสดีครับ